ก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ชาว Free Fire ทุกคนนะครับ ก็วันนี้ผมก็อยู่กันในเกม Free Fire อีกแล้วนะ โอเค วันนี้ก็ไม่พูดอะไรมากนะ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วนะครับง่วงนอน แต่ก็อยากเล่นเกมนะครับ เริ่มเล่นกันเลยดีกว่า นี่ก็เท่เลยก็เท่เลยก็เท่เลย โอ้ มีมังกรหรือว่าวูวะเนี่ย
สวัสดีว่าไง
ใครพูดวะ ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวลงตรงไหนคะ
อ๋อ ลงได้เลยครับ
โอเค
เตยเตยชื่ออะไรเนี่ย สาวเจอสาว
แพม
เอ้ยชื่อแซม
แพม
แฮม
ชื่อแพม
แฟม
อะไร กำลังโดดลง
คุยกับใครวะ
อยู่ตรงไหน ปืนอยู่ตรงไหน
เอาดิ กู
เจอแล้วกับเบลหนึ่ง พรุ่งนี้หยุด โอ้ยอยู่ตรงไหนอ่ะใช่แกเปล่า แกพายกระเป๋าเหรอ ฮะ
คุยกับใครอ่ะ
แกพายกระเป๋าไหม
คุยกับใครนี่
เมื่อกี้เห็นคนว่ะ
มันคุยกับใครวะ
โอ้ยขึ้นด้วยขอขึ้นก่อนนะ แกอยู่ตรงไหน แกขับรถให้หน่อย
โอเคครับผม
ขับรถหน่อย
กลับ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 ยังไงอ่ะ
ขับรถ
กลับยังไงอ่ะ
ก็ขึ้นไปสิ
อ๋อ
ทำไมแกขับรถไม่เป็น
เนี่ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เฮ้ยคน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 
โอ้ยเด็ดไปเลย
คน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 
โอ้ย ไอ้เหี้ยขับรถอะไรไม่เป็น
คนเห็นคนไหม
อืมก็มั่วน้ำ ก็มั่วน้ำหนักอ่าอ่าขอโทษพีแป๊บแป๊บแป๊บนึงแกอยู่ไหน
นี่ไงอยู่ลงรถนี่
น้อง อย่ามากวนได้กิน
อ๋อเฮ้ยกูกลับรถเมื่อกี้
ให้เก็บไฟฟ้า อ่ะ อยู่บ้านหลังไม้หรือเปล่า ตึง ปึงปึงปึง
รถตุ๊กตุ๊ก มันตุ๊กไก่ รถขึ้นสะพาน
เกือบ
รถลงสะพาน
เกือบวิ่งวาง
รถเดียวตายเออ
เป็นอะไรอะ
รถยนต์
อืม ตอนนี้อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ในเกมเนี่ยแหละ
ตอนนี้แกอยู่ไหน
แล้วแล้วแกเบอร์เบอร์อะไรแกเบอร์อะไร
อยู่ในบ้านเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ปืน เอสี่
เฮ้ยคุณ
อะไรไป ให้ซุปเปล่า
กระสุนเม็ดกระสุนเม็ด
ตู้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหา
เฮ้ยคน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 
ครับครับ เอื้อเอื้อเอื้อ
เอากลางกลางกลาง
เกือบ
เอากลางกลางอีก จับยิงจับยิงแตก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 
มา โอ้โอ้ เมื่อกี้ใครยิงกู เอื้อเอื้อเอื้อ เฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวพันแผลก่อน เฮ้ย กูกำลังขึ้นอยู่ กำลังขึ้นอยู่โอ้โอ้ยทำไมมันขึ้นไม่ได้ โอ้ยโอ้ยขึ้นไม่ได้ อืมแน่น
ฮัลโหล
ลงก่อนนะ
ฮัลโหลฮัลโหล
อยู่บ้านอยู่บ้านหลังใหญ่ใหญ่ใหญ่อะ แก แกโดนวงบีบไหมอ่ะ
แตกไปอีกหนึ่งเข้าหัว
อาทิตย์หนึ่งอ่ะ เอือเอือเอือ เกือบโดนแต่ไม่โดน
หืม
โอ้ยเกือบโดนแต่ไม่โดน เดี๋ยวขอเก็บปืนก่อน แป๊บแป๊บแป๊บ ปะปะปะ แกอยู่ตรงไหนเนี่ย ฮะ
ก็บอกว่าเบอร์สามเนี่ยเบอร์สามดูเป็นที่ดิ
โอ้ยมีคนยิงกู
กูเจอคนอีกแล้ว แตกเข้าหัวแตก
ตึกแล้ว
ทำไมกูโหดจังวะ
กูกำลังโดนวงบีบทำยังไงอะ
เขาวิ่งเข้าวงดี
วิ่งกระวงลอย
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตายแล้วว่ะ
ตายไปเถอะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ย
กูจะตายเพราะมึงนั่นแหละ
กูปิดอะไรเนี่ย
กูตายแล้วนะ กูจะตายแล้วกูเรียกรถแล้ว ขอพันแผล
เฮ้ย มันหายไปได้ยังไงเนี่ย
พัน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  เอือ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  เวียงเวียง โอ้ย แกเลือดลดจังเลยอ่ะ
มันหายไปไหนแล้ววะ
โอ้ยโอ้ยตายอีกเดียวอีกนัดเดียวกู ตายแล้วอ่ะ
เออตายไปเถอะ
ตายแล้วตายแล้ว ใครก็ได้มาซุกหน่อย ชุกหน่อยได้ไหม จะตายแล้วตายแล้วนะแอะตายแล้ว แล้วอ่ะ
เกือบตายกูเกือบตาย
ก็ตายแล้ว แกถือมีดเปล่า
เถอะเถอะเถอะ
นั่นแกแกกูบอกแล้วว่าเป็นแกต้องฆ่ากู
เอาเฮ้ยกูไปฆ่ามึง
แกฆ่ากูทำไม
ไปฆ่ามึงตอนไหน
กูถามหน่อยแกฆ่ากู
เฮ้ยทีมเดียวกันมันฆ่าไม่ได้ กูไปฆ่ามันตอนไหนวะ
กู
น้องไปนอนได้แล้ว
ไม่ยอมกูไม่
มันมาแล้วกูหนีก่อนกูสู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ก็ต้องหนี เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาช่วยหน่อยเพื่อน
ยิงอยู่เนี่ย
โอเคโอเค เฮ้ยหลังมาหลังมา เฮ้ยยิงยิงยิงไม่ออก ยิงจับยิงกูไป
เอาเล่นคอมเหรอ
สับยิงสับยิง
เล่นคอมเหรอ
ใช่ใช่ ในมือถือเรากากอะ เราก็เลยเล่นกับคอมอุ้ยเมียว
เราทองแดงภาพหน้าเราอะ
เฮ้ย อยู่แล้วตองแดงทั้งนั้นแหละ โดนดาบดังแปล้ง เจอเหรอ ไหนไหน
ไม่เจอไม่ได้อยู่ด้านหลังอะ อยู่ด้านหลังนั่นแหละ
โอเคโอเค เหลือหนึ่งคนสุดท้ายแล้วนะ เสร็จเอ้าเฮ้ย ล้มได้ไงเนี่ย อ้าว สวยแล้วกู
หลังหินด้านหน้าขวามือขวาขวานั่นแหละนั่นแหละ
นี่เหรอ ไหนเรามองไม่เห็นอ่ะ
นั่นนั่นสีม่วงม่วงอะ
อายจังเลยอายอาย อายจังเลย อุ้ยไปแล้วไม่เล่นแล้วอายอาย ไปแล้วไปแล้ว